書店全人の加護のあらんことを。
สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนี่คือ iNot Game Guide ใน Destiny Child นะครับนะในคลิปนี้เราจะมาคุยกันถึงอีเวนท์ที่จะเข้ามานะครับในเดือนมกราคมปี สองพันยี่สิบสอง นะครับขึ้นปีใหม่เลยนะครับนะต้องเกริ่นกับท่านผู้ชมก่อนเลยนะว่านับจากนี้นะครับขอให้วางแผนนะในเรื่องของการฟาร์มคริสตัลนะครับรวมถึงการเปิดกาชาด้วยเพราะว่าตั้งแต่วันที่หนึ่งมกราเป็นต้นไปเลยนะครับตลอดเดือนมกราคมนี่แต่ละตัวนะครับชายแต่ละคนที่เข้ามานี่คือเข้มๆทั้งนั้นนะต้องบอกว่าควรมีทุกตัว ควรมีทุกตัวนะครับคือแบบจัดจ้านมากนะทีมงานจัดมาเข้มมากเลยนะครับในเดือนแรกเลยนะซึ่งแบบคาดไม่ถึงนะจริงๆหลายอีเวนต์ไม่คิดว่าจะมาเร็วนะนะครับก็เดี๋ยวมาคุยกันก่อนเลยนะก็คือในวันที่หนึ่งมกราคมนะครับจะมีกิจกรรมคือ Lisa Extra Lesson นะครับคือของขวัญจากลิซ่าเนี่ยอันนี้เราเกริ่นกันไปเยอะละเดี๋ยวเรามาดูของขวัญของจริงกันอีกทีหนึ่งนะในวันนั้นนะครับแล้วก็ในวันเดียวกันนะฮะหนึ่งมกราคมนี่จะมีชายใหม่เข้ามานะครับนั่นก็คือเพปิต้านะครับธาตุไม้สายโจมตีนะฮะทีแรกยังไม่ได้อะไรนะคือดู skill คร่าวๆผ่านตาผ่านตาคิดว่าเธอไม่เท่าไหร่นะครับแต่ว่าตอน live stream นี่มีท่านผู้ชมทักมานะก็เลยมาดูละเอียดละเอียดนี้แบบโหเพิ่งเห็นนะ <laughs> ว่าแบบอ๋อเปปิต้านี่คือถ้าถามนะถ้าถามว่าสไตล์ไหนเหมือนใครนี่ต้องบอกว่านี่คือบาทอรี่ไฟในร่างธาตุไม้เรียกว่าอย่างนั้นนะครับเพปิต้านี่คือจากชุด skill ทั้งหมดนะถ้าทำดาวแดงครบสิบสองเม็ดนะครับเรียกว่านี่คือหนึ่งในตัว all event นะของธาตุไม้เลยนะครับไป พี วี พี ได้เล่นอีเวนต์ได้หมดทุกตัวนะครับเพราะนั้นคือเพปิต้านี่จะเป็นตัวหนึ่งที่อ่าเรียกว่าน่าจะมาในแนวแบบว่าแบบไม่สนใจว่าใครจะเป็นธาตุไหนฉันจะตีเหมือนบาทอรี่ไฟนะครับตัวนี้นะเพราะนั้นคือปั้นใช้ได้นะครับยาวๆเลยเพราะว่าดูจากคิวแล้วถ้าไม่มีตัวแทรกนี่คือตัว top top ของธาตุไม้เลยนะครับนะนะเพราะนั้นก็วางแผนคริสตัลกันให้ดีนะนะครับสำหรับเพปิต้าตู้เพปิต้านี่จะเป็นตู้พิเศษด้วยนะครับก็คือว่าในวันที่หนึ่งมกราเนี่ยจะเพปิต้าจะไม่อยู่ในตั๋ว สามถึงห้า ดาวไม่อยู่ในตั๋วห้าดาวไม่อยู่ในตั๋วห้าดาวธาตุไม้ไม่อยู่ในตู้ หกเปอร์เซ็นต์ นะครับเธอจะอยู่ในตู้เฉพาะของเธอเองนะจนกว่านะครับจะหลังจาก maintenance serve ในวันที่สิบสามมกรานะฮะเธอถึงจะไปเข้าตู้ปกตินะครับเพราะนั้นคืออ่าในจังหวะนี้มีแค่ตู้เธอตู้เดียวนะครับที่จะมีโอกาสเปิดได้ตัวเธอนะเพราะนั้นก็เล็งกันดีๆนะครับ หลังจากเราจบจาก World Boss นะครับ ในซีซั่นที่ ยี่สิบสาม นะ ทีแรกคาดการไว้เบื้องต้นว่าเอ้ยทีมงานน่าจะจัด Narrative Dungeon มาให้เรานะ จะได้แบบพักเพราะว่า World Boss เรายาวเนาะ และอีเวนต์เราก็ยาวกันมามากแล้วนะฮะ ที่ไหนได้นะครับ เขาดัน Ragnar Break ขึ้นเลยนะครับ ก็คือจะเป็นกิจกรรม Ragnar Break ในชื่อตอนว่า Wounded Winter นะครับ นั่นก็คือเป็น Ragnar Break ในซีซั่นที่ ยี่สิบสาม นะครับ เนื้อเรื่องต่อเนื่องมาเลยนะครับ ต้องบอกว่าทางทีมงาน ผมมีความรู้สึกว่าทางทีมงานจะพยายามดันนะครับ เนื้อเรื่องของเซิร์ฟ global ไปให้ทันนะครับ เนื้อเรื่องหลักนะไปให้ทันเซิร์ฟญี่ปุ่นนะ เพราะนั้นจะดัน Ragnar Break เข้ามาเยอะมากนะครับ สำหรับตัวละครที่เข้ามานะครับ ก็คือดูบอสกันก่อนนะ บอสนี่คือ คาดูเชียสนะครับ คาดูเชียสเป็นธาตุไฟสายโจมตีนะครับ ซึ่ง skill ของบอสนี่ก็อ่า ยังไม่แน่ใจว่าพอมาถึงเซิร์ฟ global จะโหดมากขึ้นไหมนะครับ แต่ว่าไปส่องส่องดูของญี่ปุ่นเนี่ยเขาจะมี buff เกราะ นะครับ buff เกราะต้าน skill นะครับ แล้วก็ตีโดนฝั่งเราจะมีการลดเกจ skill ติด stun แล้วก็เห็นเห็นเหมือนแวบๆว่ามี mini fever ด้วยนะ ซึ่ง แต่ ไม่แน่ใจว่าพอมาถึง global แล้วจะโหดกว่านี้ไหม <laughs> หรืออาจจะเป็นแบบบอสแนวๆแบบว่าบอสใจดีแบบในช่วงต้นปีรับปีใหม่อะไรอย่างเงี้ยนะ ไม่รู้เดี๋ยวต้องลองดูกันนะครับว่าพอมาของจริงแล้วจะเป็นยังไงนะ ผมคิดว่ามีโอกาส บอสจะโดน buff สูงนะ นะครับ แล้วก็ในส่วนของคาดูเชียสที่เป็นชายของฝั่งเรานะครับ ก็จะมี skill ตีข้ามสะท้อนมีระเบิด buff นะครับ อันนี้ก็ อ่าเป็น attacker ที่ยังไม่ค่อยหวือหวาสักเท่าไหร่นะนะครับ ยังไม่ค่อยหวือหวาเท่าไหร่นะ ถ้าเทียบกับ เพปิต้าหรือตัวอื่นๆที่จะมานะ แต่ว่า ใน Ragnar Break ซีซั่นที่ สิบสาม นี้นะครับ ตัวละครที่จะเข้ามานะฮะ เป็นตัวเปิดตู้กาชา แล้วก็เป็นตัวแบบมาจัดการกับบอสคาดูเชียสเนี่ย นั่นก็คือนะครับ เธอคนนี้นะครับ อรหันต์นะครับ อันนี้ผมบอกนิดนึงนะว่าผมยังไม่ได้ขึ้นภาพเป็นตัวละครนะ ผมขอเอาภาพ artwork ออกมาก่อนนะ ถ้าสังเกตดูดีๆนะ จากคาดูเชียสเมื่อกี้นะ จนมาถึงอรหันต์เนี่ยนะ อันนี้คือถ้าเกิดเป็นตัวละครนี่คือผมไปเอาภาพมาจากเซิร์ฟญี่ปุ่น ซึ่งมันค่อนข้างมีความเสี่ยงสูงมากนะครับ ที่จะทำให้ <laughs> ให้คลิปโดน โดนเตือน คือต้องขออภัยท่านผู้ชมด้วยนะ ผมต้องระวังเรื่องการเตือนมากนะครับ ช่วงนี้ YouTube และ Google แบบค่อนข้างเข้มงวดนะ เพราะนั้นก็เลยขอเอาแบบเป็นภาพ artwork ขึ้นมาก่อนนะ ทั้งคาดูเชียสแล้วก็ทั้งอรหันต์นะครับ แต่จริงๆคือมีภาพ ตัวละครเลยไหมมีนะ ก็จะราวๆประมาณนี้นะครับ คล้ายๆกับภาพ artwork ที่ผมขึ้นให้นั่นแหละ แต่ว่า <laughs> พอมันไม่มีฉากหลังแล้วมันดูน่ากลัวมากอะ ก็เลยขอเอาเป็นภาพ artwork ขึ้นก่อนละกันนะครับ แล้วเดี๋ยว ไม่แน่ใจผมคิดว่าในเซิร์ฟ global ที่เข้าอาจจะมีการปรับ นะครับ ภาพหลักของตัวละครนะ อีกทีหนึ่งนะ อันนี้คือดูกันประมาณนี้ไปก่อนนะฮะ ก็เอาเป็นว่า ตัวอรหันต์นะครับธาตุน้ำนะครับ สายปีกนะที่เข้ามาเนี่ย skill นี่ก็คือมาในโซนของเซเมเล่แสงเซเมเล่มืด คือมี buff ปีกแต่ให้นะครับ แล้วก็มี buff damage นะ buff Final Bolt skill นะครับให้ ประมาณนี้นะครับเร่งเกจนะก็ ปีกเนี่ยอย่างที่คุยกันไปก่อนหน้านี้แล้วนะว่าตัวละครสายปีกที่จะเข้ามาในปี สองพันยี่สิบสอง เนี่ยจะเป็นการล้อนะครับล้อ skill ของแต่ละธาตุกันไปมา นี่คือ หนึ่งในนั้นนะครับอรหันต์ธาตุน้ำใครที่เป็น เอฟ ซี อรหันต์นี่คือพลาดไม่ได้แล้วก็ ไปส่องส่องมาเหมือนมี skin ด้วยนะ skin ก็น่ารักมากด้วยนะครับนะยังไม่เปิดเผยนะเพราะว่ายังไม่รู้ว่าจะมาจริงหรือเปล่า skin นะนะแต่ว่าตัวละครเนี่ยมาแน่นะครับ แล้วก็ skill ค่อนข้างดีด้วย แล้วก็เป็นตัวหนึ่งที่ ต้องมีติดไว้เลยนะสำหรับอรหันต์ปีกธาตุน้ำนะครับ เพื่อลงแลกหน้าเบรกนะครับ แล้วก็สามารถเอาไป apply ใช้ได้ใน World Boss ด้วยนะ นะฮะนะอันนี้ก็คือในส่วนของแลกหน้าเบรกซีซั่นที่ สิบสาม นะครับ จะมีถึงวันที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคมนะครับ ก็คือ สิบสาม มกราคมถึง ยี่สิบเจ็ด มกราคม เสร็จแล้วนะครับ ก็จะได้ถึงเวลาพักกันละหรือเปล่าไม่รู้ จะได้พักจริงเปล่าไม่รู้ นั่นก็คือในวันที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคมนะครับ จะเป็นกิจกรรม Narrative Dungeon นะครับ ชื่อตอนว่า Girls Be Ambitious นะครับ นะ ก็จะยาวประมาณ สอง สัปดาห์นะครับ จนถึงวันที่ สิบ กุมภาพันธ์นะ ซึ่งใน Narrative Dungeon นะครับ ในตอนนี้นะ จะเป็นมี สอง ตัวละครเข้ามานะครับ เป็นธาตุมืดแล้วก็ธาตุไม้ ถ้าเกิดไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะ จากเซิร์ฟญี่ปุ่นนะครับ สำหรับตัวละครธาตุมืดนะครับ ที่จะเข้ามาคือเรียซินเวียนะครับ ผมไม่แน่ใจผมออกเสียงถูกหรือเปล่านะ นะครับ ก็ สำหรับตัว debuff ธาตุมืดตัวนี้นะครับ จะค่อนข้าง skill ค่อนข้างดี แล้วก็ค่อนข้างโหดนะ คือ เอาว่าถ้าเกิดไม่ทำหินนะครับ ไม่ไถ่ไม่ไม่ทำดาวแดงเนี่ย สามารถเอาไป apply ลงอีเวนต์นะ ไม่ว่าจะเป็น World Boss นะ หรือว่าพาลง เอ่อ เรียกอะไรฟาร์ม EXP ได้นะครับ หรือ จะเอาลง PVP ก็ได้ แต่ถ้าเกิดเอาลง PVP ตัวเรียซินเวียเนี่ย ผมแนะนำว่าต้องทำ สิบสอง ดาวนะครับ แล้วจะแบบโหดมาก ๆ เลย เพราะว่าเธอจะสามารถถอด buff ได้ถึง สอง buff นะครับ ล็อกเป้า แล้วก็ ยังมีการขยาย debuff ให้ด้วยนะครับ โดยเฉพาะในส่วนของ Leader Buff นะ สามารถขยาย debuff ได้เลยตั้งแต่เริ่มต้นเกมนะครับ ซึ่งใครจัดชุดทีม debuff นะครับสามตัวเนี่ย เรียซินเวียนี่คืออีกหนึ่งตัวที่เหมาะที่จะอยู่ในทีมนะ นะครับ อันนี้ก็เป็นธาตุมืดสาย debuff นะฮะที่ น่าจัดไว้ให้มีอ่ะนะ แล้วอีกตัวละครหนึ่งนะครับ ชายคนหนึ่งนะที่จะเข้ามาพร้อมกับเรียซินเวียในเกมเดียวกันนะครับ นั่นก็คือโรบินนะครับ เป็นสายปีกธาตุไม้ โอ้ปีนี้ดูธาตุไม้เข้มนะ ปีกธาตุไม้เนี่ยแต่ก่อนค่อนข้างจะ skill ค่อนข้างจะเบาๆนะครับ แต่ว่าพอมารอบนี้นี่ skill เข้มข้นนะฮะ อ่าต้องมีอ่าต้องบอกท่านผู้ชมนิดนึงนะว่าตัวโรบินธาตุไม้เนี่ยในส่วนของเซิร์ฟ global อาจจะมีการปรับเปลี่ยนสูงมากนะ เพราะว่าเดิมในเซิร์ฟญี่ปุ่นนะครับ เป็นตัวละครที่เขาเอาไว้ลงใน Race Challenge นะ แต่ว่า ของทางฝั่ง global เราไม่มีอีเวนต์ตัวนี้ ซึ่งไม่รู้ว่าจะมีด้วยหรือเปล่านะฮะ ไม่แน่ใจเลยว่าจะมีไหมหรือเขาอาจจะตัดไปเลยแบบไม่มีนะ ซึ่งเอาว่าเรามาส่อง skill เขาก่อนเบื้องต้นนะครับ skill เขาเนี่ยมีการชาร์จ speed นะครับนะชาร์จความเร็วในการชาร์จเกจนะครับ แล้วก็มีโจมตีโดยตรงนะครับ buff โจมตีโดยตรงให้ แล้วก็ยัง buff ค่าพลังโจมตีนะครับ ค่าพลังโจมตีคือแบบครับ buff ค่าพลังโจมตีเลยนะ อันนี้คือเป็นอะไรที่เด็ดมากนะ แล้วก็ยังมีการ ชาร์จ skill นะครับ มีการเร่งความเร็วในการชาร์จ skill นะ ล้าง ความเสียหายต่อเนื่องได้ด้วยนะครับ คือแบบโหแบบ ดู skill ค่อนข้างครบมากๆนะสำหรับโรบินสายปีกคนนี้นะฮะ แต่ว่า ไม่แน่ใจนะครับ ไม่แน่ใจเลยว่าพอมาถึง global แล้วเนี่ยจะเปลี่ยนไปแบบไหนยังไงนะ เพราะว่าอย่างที่บอกนะ อีเวนต์ Race Challenge เราไม่มีนะครับ เราไม่มีนะ อันนี้ก็คือกิจกรรมนะครับในเดือนมกราคมกับชายทั้งห้านะครับ ที่จะเข้ามา <laughs> บอกเลยว่า คือถ้าถามว่าตัวไหนข้ามได้นะ ผมคงบอกว่าคาดูเชียสข้ามได้นะครับ เพราะว่าคาดูเชียสเนี่ย เอาจากอีเวนต์ได้นะครับ ในส่วนแรกเบรกเขามาเป็นบอสเนี่ย มันจะมี ตัวละครอยู่ใน ตาราง ร้านค้าของแร็กนาเบรกอยู่แล้วนะครับ รวมอยู่ถึงใน mission ด้วยนะ เพราะนั้นคือคาดูเชียสข้ามได้เหลืออีกสี่ตัวเนี่ยวางแผนคริสตัลกันให้ดี เพราะแบบ เป็นอะไรที่ ที่เข้มข้นมากนะ และยิ่งเฉพาะตัวโรบินนะครับ ถ้าเกิด skill ยังมาแบบนี้อยู่นะ หรือมีการปรับนะ buff ดีขึ้นนะ จะเป็นอีกตัวหนึ่งที่เอาไว้ใช้ลงได้ทั้งแร็กนาเบรกและ World Boss เลยนะครับนะ รวมถึง เอ เอส ยู เอล ด้วยนะครับ นะ นี่คือกิจกรรมทั้งหมดนะครับ ในเดือนมกราคมนะครับ อย่าอย่าลืมนะครับ วางแผนคริสตัลกันให้ดีนะ ฟาร์มมันตั้งแต่ตอนนี้ เพราะว่าหนึ่งมกราคมเจอพี่พิต้าแล้วแน่นอนนะฮะนะ โอเคนะครับ ถ้ามีคำถามเพิ่มเติมนะครับ หรืออยากจะคุยกันนะ สามารถเข้าไป ทิ้งคอมเมนต์นะครับ ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับ หรือจะเข้าไปพูดคุยกันใน Facebook Fanpage iNot Game Guide นะครับ ได้หมดนะครับ เดี๋ยวเข้าไปตอบให้ทุกช่องทางเลยนะครับสำหรับคลิปนี้นะฝากไว้เพียงเท่านี้ครับผม จากลากันไปแล้วครับไอน็อตไปแล้วครับ บ๊ายบายครับ สวัสดีครับท่านผู้ชม
そう言われても、みんなの愛に応えることなんてできません。